สวัสดีครับ พบกับผมได้อีกหนึ่งช่องทาง ชี้มวยเด็ด ชี้มวยเด็ดวันนี้เป็นมวยไทยเจ็ดสีซุปเปอร์ไฟท์ ป้องกันแชมป์หนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์ช่องเจ็ด จอมโหดเสริมพรวิวัฒน์ เจอกับรักเอราวัณ มวยคู่นี้ถือว่าเป็นคู่มวยที่แฟนมวยไทยเจ็ดสีทั่วประเทศจับตาดู ก่อนหน้านี้ในโลกโซเชียลบอกว่า ชั่วโมงนี้นะ รักคลาสยังไม่ถึงจอมโหด รอไปอีกนิด ขณะที่ร้อยตำรวจโทเกียรติศักดิ์มูดอบอกว่า มวยผมน่ะมันค่ายเล็ก รู้ได้ยังไง ว่ารักสู้จอมโหดไม่ได้ ไฟกำลังร้อนโปรโมเตอร์ชุนเกียรติเพชรโปรโมเตอร์เดียเกียรติเพชรจัดประกบมวยคู่นี้เจอกันเลย ป้องกันแชมป์หนึ่งร้อยสิบห้า วันนี้มาพร้อมกับบทวิเคราะห์ที่ครบเครื่องครอบคลุม วิเคราะห์แบบตรงไปตรงมาไม่มีรักไม่มีชอบ ดูซิว่า จอมโหดป้องกันแชมป์ครั้งนี้มีอะไรเด็ดอะไรดี เพื่อนำมาใช้ประกอบการต่อสู้ ขณะที่รักมีอะไรเด็ดอะไรดัง ที่จะใช้ต่อกรกับจอมโหด เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์พร้อมๆกัน ว่าการชกป้องกันแชมป์ครั้งนี้ แชมป์จะอยู่กับแชมป์ หรือแชมป์จะเปลี่ยนเอว เอฟ ซี ชอบกด Subscribe กดติดตาม ไปเลย จอมโหดเนี่ย นักสู้วัยสามสิบสี่นะ จากเมืองอุบล ขณะที่รักเอราวัณเนี่ยปีนี้ยี่สิบเอ็ด จากปัตตานีโอ้โหอายุห่างกันสิบสามปี จอมโหดเนี่ยซ้อมอยู่วออุรุชา ขณะที่รักเอราวัณซ้อมอยู่เอราวัณ ที่สงขลา มวยคู่นี้ไม่เคยเจอกันมาก่อน ฟอร์มการชกเนี่ยดีด้วยกันทั้งคู่เจ็ดไฟต์ล่าสุดเป็นยังไง ไปที่จอมโหดก่อน จอมโหดเจ็ดไฟต์ล่าสุดนี่นะชนะคะแนนเขี้ยวพรัญชัย ชนะน็อกยกหนึ่งซีอุยสิงห์มาวิน ชนะคะแนนเขี้ยวพรัญชัยป้องกันแชมป์ช่องเจ็ดได้อีกครั้งหนึ่งการชกครั้งนั้นจอมหกเป็นรองหลายหนึ่ง แต่กรรมการตัดสินให้จอมโหดชนะคะแนน ชนะคะแนนเพชรสมหมายสอสมหมาย แพ้ปังตอพอหลักบุญนะป้องกันแชมป์หนึ่งร้อยสิบห้าวันนั้นแพ้ ชนะน็อกยกสองสิงห์อุดรออุดรสุดท้ายชิงแชมป์ว่างช่องเจ็ด ชนะคะแนนชูทรัพย์สอสละชีพ ได้เป็นแชมป์ช่องเจ็ดอีกครั้งหนึ่งในวัยสามสิบสาม ไปดูเจ็ดฟอร์มล่าสุดของรักเอราวัณ สวยงามมากๆเจ็ดไฟไร้พ่าย ชนะคะแนนโผลพรัญชัย ชนะคะแนนเพชรจงรักวอสังประภัย ชนะคะแนนยกครีทีเอ็นมวยไทย ชนะนินมังกรอ้อสบายแท้ ชนะคะแนนทองพูนสจเล็กเมืองนนท์ ชนะคะแนนมหาสมุทรแปะมีนบุรีสุดท้าย ชนะคะแนนเด่นสิทธินายกทวีปตะพงศ์ ในมุมมองของแฟนมวยไทยเจ็ดสีมองว่า ด้วยฟอร์มขนาดนี้ ทั้งคู่เจอกันได้หรือยัง ในมุมมองของหงแดงมองว่ามวยคู่นี้เจอกันได้ แล้วจะต่อยกันสนุกด้วย ในมุมมองของโปรโมเตอร์ชุนเกียรติเพชรโปรโมเตอร์เดียเกียรติเพชร ก็มองว่ามวยคู่นี้เจอกันได้ มาดูคะแนนแห่งความเชื่อมั่น หกสิบคะแนน จากหกหัวเรื่อง กระดูกมวยเนี่ย จอมโหดสิบ รักเก้า การแก้เกมเนี่ยจอมโหดสิบ รักเก้า ความคล่องตัวเนี่ย จอมโหดเก้า รักสิบ การยืนระยะ จอมโหดเก้า รักสิบ ไอ คิว แน่นอนจอมโหดดูดีกว่าจอมโหดสิบ รักเก้า ถ้าทรหดชั่วโมงนี้ มองว่าจอมโหดได้เก้า รักได้สิบ รวมคะแนน จอมโหดห้าสิบเจ็ด รักห้าสิบเจ็ด โอ้โหคะแนนแห่งความสามารถเนี่ยเบียดสุดๆมองไม่ออกว่าใครดูดีกว่า จอมโหดจังหวะฝีมือครบเครื่องถนัดซ้าย ขวานับซ้ายนอก แข้งซ้ายนี่ออกได้ดีหมัดซ้ายออกได้คม ส่วนรักเอราวัณจังหวะฝีมือครบเครื่อง ซ้ายหน้าออกได้ดีขวาออกได้หนักๆที่สำคัญเข้าออกรวดเร็วชั่วโมงนี้ฟอร์มฮิตฮอต จอมโหดมีดีกว่าตรงไหน จอมโหดดูดีกว่าในเรื่องของจังหวะฝีมือ ประสบการณ์ กระดูกมวย ขณะที่รัก ดูดีกว่าในเรื่องของความสด ความหนุ่มแน่น ความแข็งแกร่งของกล้ามเนื้อ การยืนระยะ และระบบหายใจ มวยคู่นี้จะชกกันยังไง วันนี้จอมโหดจะต้องชกยังไงถึงจะสามารถป้องกันแชมป์ไว้ได้ วันนี้นะหนึ่งสองสาม จอมโหดจะต้องรีบเผด็จศึก สาเหตุที่ต้องรีบเผด็จศึกเพราะว่า เมื่อยืนระยะไกลๆการยืนระยะความแข็งแกร่งของกล้ามเนื้อระบบหายใจ วันนี้ดูเป็นรองนะ ยิ่งต่อยยืดเยื้อ ยิ่งเป็นรอง เพราะฉะนั้นวันนี้ จอมโหดจะต้องเช็คบิลให้ได้ภายในสามยก จะต้อง ต่อยน็อกนับให้ได้ ถ้าต่อยน็อกนับได้ มีโอกาสชนะสูง ขณะที่รักวันนี้จะต้องวางแผนการชกยังไง สามยกรัก สามยกแรกเนี่ย รักไม่ปะทะโดยตรง วันนี้จะต้องบล็อกหมัดซ้าย บล็อกการเตะเจาะยางทำลายจังหวะ วันนี้ไม่ตอบโต้โดยตรงพริ้วนะ วันนี้ดูดีกว่าในเรื่องของ การเข้าออกความรวดเร็วดูดีกว่าซ้ายหน้าพริ้วขวาหลังพริ้วไม่ปะทะโดยตรง เริ่มออกอาวุธให้จัดขึ้นโดยการวางซ้ายหน้าขวาหลัง สี่ห้า ยืนระยะให้ได้ หลีกเลี่ยงการปะทะ ที่อาจจะทำให้ตัวเองหลับหล่นให้ได้ วันนี้ หนึ่ง สอง สามไม่หลับไม่หล่น สี่ ห้า มองว่ารักดูดีกว่า ระบบหายใจดูดีกว่าความแข็งแกร่งของกล้ามเนื้อดูดีกว่า วันนี้ยืนระยะได้ รัก จะสามารถกระชากแชมป์ จากจอมโหดได้ วันนี้ชี้มวยเด็ด หงแดงชอบไปที่รัก มองว่ารัก วันนี้ดูดีกว่าจอมโหดในเรื่องของหนึ่ง ความแข็งแกร่งของกล้ามเนื้อ สอง เรื่องของระบบหายใจ สาม การยืนระยะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเพราะว่าคนที่ อายุเยอะกว่า เนี่ยวัยสามสิบสี่ ขณะที่รักยี่สิบเอ็ดแรงเบียดแรงบด ระบบหายใจความแข็งแรงของกล้ามเนื้อดูดีกว่าแน่นอน วันนี้ชี้มวยเด็ด ชี้ไปที่รัก วันนี้จะเบียดเฉือนชนะจอมโหดได้ปลายๆ คว้าแชมป์ช่องเจ็ดร้อยสิบห้าไปครองได้อย่างสมใจนึก เอฟ ซี ชอบกด Subscribe กดติดตาม วันนี้เวลาหมดหมดเวลา พบกันใหม่โอกาสหน้า ชี้มวยเด็ดสวัสดีครับ